สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา ดูวิธีครับผม หรือว่าแนะนำวิธี ดูว่า กล้วยเวลาจะออกปลีกล้วยครับผม จะมีวิธีดูอย่างไรครับผม อันนี้กล้วยก็เป็นเครือแล้วครับ แต่ผมจะบอกว่า วิธีการดูปลีกล้วยที่กล้วยจะออกเครือ กล้วยจะมีลักษณะอย่างไรครับ ปกติกล้วย ที่เจริญเติบโตครับผม จะมีใบที่ ใหญ่และก็ยาวครับผม นี่ครับใบก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ใหญ่เท่าๆกันทุกใบครับผม ใบกลางก็ ใบนี้ครับผมใบอ่อนก็จะใหญ่ครับผม ถ้ายัง ไม่ออกเครือครับผม หรือว่าออกปลีกล้วยใบก็จะใหญ่ เท่าๆกันครับ ลักษณะการดูง่ายๆครับผม กล้วยที่กำลังจะออกเครือหรือปลีกล้วย ใบสุดท้ายที่จะออก ปลีกล้วยครับผม ใบจะสั้นครับผม เนี่ยครับผม คือใบ สุดท้ายที่จะออก เป็นปลีกล้วยครับผม ใบก็จะสั้นครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู อีก 2-3 ต้นครับ ที่กำลัง จะออกปลีกล้วยครับผม ต้นนี้ดูง่ายครับผม คือตัวนี้กำลังออกปลีพอดีครับ ดูง่ายๆครับผม ใบสุดท้ายครับผม ใบนี้ครับ ใบจะเล็กครับผม เมื่อ กล้วยจะออกปลีกล้วยใบจะเล็กครับ ปกติแล้ว ใบของเขาจะใหญ่ครับผม เนี่ยครับผม ใหญ่เกือบ ทุกใบครับผม พอ มาถึงระยะที่จะออกปลีกล้วย แล้วก็เป็นเครือกล้วย ใบกลางก็จะสั้นครับผม เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นปลีกล้วย จะเป็นอย่างนี้ครับผม เหมือนกัน ทุกๆต้นครับ ดูง่ายๆครับผม วิธีดู ว่ากล้วยจะออกปลีครับผม ดูง่ายๆ ไม่มีวิธี อะไรซับซ้อนครับผมดูใบกลางให้ เล็กครับผมเล็กหรือว่าสั้นนั่นเลยครับผม กล้วยจะออกปลีแล้วครับพร้อมที่จะออก เครือกล้วยให้เรา ได้ รับประทานแล้วครับผม ใบกลางจะสั้นครับ นี่ผมก็ปลูกโป๊ยเซียนครับผม ไว้ เอาใกล้ๆต้นกล้วยไว้หนึ่งต้นเป็นต้นเอียงต้นเก่าแก่ครับต้นนี้ ดอกก็ค่อนข้างดกครับ ผมก็ปลูกดอกไม้ไว้หลายชนิดครับผม นี่ต้นเอียงผมก็เอาไว้เพราะว่าเป็นไม้ดั้งไม้เดิมครับผม ปลูกไว้ใกล้ๆต้นกล้วยครับ นี่ก็จะพาเพื่อนๆมาชมอีกต้นหนึ่งครับผม กล้วยที่กำลังออกปลีครับผม ดูง่ายๆครับ ส่วนมากกล้วยก็จะ ใบใหญ่หรือใบเท่าๆกันทุกใบครับ ใบใหญ่ อันนี้ก็ เริ่มจะออกปลีครับผม เนี่ยครับผม ปลีกล้วย พร้อมที่จะออกเครือครับ ใบกลางก็จะสั้นครับผม สั้นกว่าปกติที่จะออก ปลีครับผม แล้วก็จะเป็นเครือกล้วย คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผม แล้วก็ คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ อยากรู้ว่ากล้วยของเราเมื่อไรจะ ออกปลีครับผม ก็มีวิธีดูง่ายๆครับ คือใบกลางจะสั้นกว่า ทุกใบครับผม แล้วก็จะ ออกเป็นปลีกล้วยครับผมนี่คือระยะเวลาที่จะได้ ออกปลีกล้วยแล้วครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ